เกมใหม่ Sound Jewel เล่นได้เฉพาะ เอ็น วี ดี เอ นะครับ
Sound Jewels colon for N V D A document น้ำเงินแถวเขียวน้ำเงินน้ำเงินแดงน้ำเงินแถว
เล่นให้ฟังก่อน
แดงน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สี่ช่องว่างเขียวน้ำเงินน้ำเงินเขียวแถวหนึ่งน้ำเงินแถวหนึ่งน้ำเงินเขียวแดงเขียวแดงแถวหนึ่งเขียวแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแดงแถวสองคอลัมน์ห้า
อ่าระเบิดไปแล้ว
Heading level หนึ่งด่านที่หนึ่งผ่านแล้วคุณได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเตรียมตัวไปด่านต่อไปแอปพลิเคชันเทเบิลแดงแถว
โอ้โหได้คอมโบ อ่า เมื่อกี้ ผ่านด่านที่หนึ่ง ตอนนี้มาด่านที่สองนะครับ มีทั้งหมด สิบ ด่าน เกมนี้เล่นได้เฉพาะบนคอมพิวเตอร์ร่วมกับตัว เอ็น วี ดี เอ นะครับ ที่ทำงานได้ดีที่สุด ส่วนโปรแกรมจอรู้สึกมันอืดๆนิดนึง แนะนำ เอ็น วี ดี เอ เล่นบนโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนไม่ได้นะครับ วิธีการเล่นอ่าก็เมื่อเข้ามาในเกมแล้วอ่าก็ใช้การควบคุมตามปกติเลย กดลูกศรขึ้นลงมาหาว่ารายละเอียดรวมถึงกดเลือกว่าจะเล่นแบบ ห้าคูณห้า หรือ หกคูณหก ก็เป็นตารางแบบซ้ายมาขวาแถวละ ห้า ช่องหรือ หก ช่อง แล้วก็แถวละคอลัมน์เนาะก็เป็นเหมือนตารางนั่นเองนะครับ ก็วิธีการเล่นปุ๊บเราก็ใช้วิธีการเรียงสีให้ต่อติดกันอย่างน้อย สาม อันขึ้นไป อุ้ยนี่จะหมดเวลาแล้ว เหลือ สิบ วิสุดท้าย
เหลือง
เนี่ย
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์
ถ้าเราเล่นไม่ทันเนี่ยภายในเวลาที่กำหนดจะได้ยินอ่ะตายแล้ว เรียบร้อย
Heading level หนึ่งจอแค่ด่านสองลองฝีมือกันใหม่ได้นะคะแนนรวมคนสามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนน
อันเนี้ยเขาก็จะบอกว่าเราจอดแค่ด่านสองนะครับผม อืม ก็ถือว่าเป็นเกมที่เอาไว้ฝึกความทรงจำแล้วกันครับในช่วงนี้สำหรับเกมในชุมชน Game for All นะครับเมื่อเข้ามาเดี๋ยวขออนุญาต
Button กลับไปเลือกโหมดใหม่
ผมขอ
Button กลับเมนูหลัก
กลับเมนูหลักก่อนนะครับ
การโหลดเสร็จสมบูรณ์ Games for
เมื่อคุณเข้ามาในชุมชน Game for All แล้ว
กราฟิก
ไปที่ heading Fun and Other นะครับ Control Home แล้วกด heading โดยการกด Hotel มาที่
กรุณาเลือกบวกเกมบวกเกม colon text adventure บวกเกม colon sound and music บวกเกม
หมวดเกม
colon ทดสอบบวกเกม colon Fun and Other รวมเกมสนุกสนุกอือ
อ่าเนี่ยครับ หมวดเกม Fun and Other heading สุดท้ายนะครับ แล้วก็กดลูกศรลงมา
Button Sound Jewels colon for N V D A
อ่าเกมนี้ทำมาเป็นเกมเฉพาะสำหรับคนที่ใช้ เอ็น วี ดี เอ เท่านั้นนะครับย้ำว่า เอ็น วี ดี เอ เท่านั้นเลย ชื่อว่า Sound Jewel เนี่ยพอเจอ แล้ว
Head Button Sound Jewels colon for N
อ่าเรา enter เข้าไปเลยครับ Sound Jewel enter
การโหลดเสร็จสมบูรณ์ Sound Jewels colon for N V D A But
อ่าเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ด้านบนสุดจะมีปุ่ม
Button กลับเมนูหลัก
กลับเมนูหลักไปที่หน้าหลักของชุมชนเกม for all อ่ะก็เลื่อนลูกศรลงมาที่รายละเอียด
Heading level หนึ่ง Sound Jewels colon for N V D A
อันนี้ชื่อเกมนะครับ กดลูกศรลงมา
ยินดีต้อนรับพิชิตสิบด่านเพื่อเป็นสุดยอดนักเรียนเพชรด่านสูงขึ้นเวลาลดลง
อ่า ก็จะมีทั้งหมด สิบ ด่าน ผ่านแต่ละด่านปุ๊บจะไปด่านต่อไปอัตโนมัติ และด่านต่อๆไปจะมีเวลาลดลงเรื่อยๆ
กดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวาเพื่อเลื่อนตำแหน่ง Enter หรือ Space เพื่อกดเลือกและกดสลับในระหว่างเกมเริ่ม
อ่าโดยที่วิธีการควบคุมนะครับ เราจะใช้วิธีการคือกดลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา คล้ายๆกับเพื่อนๆใช้งานใน Excel หรือ Google Sheet ในการเลื่อนเซลล์เลยนะครับผม ก็จะมีแบบตาราง ห้าคูณห้า แล้วก็ตาราง หกคูณหก ซึ่งจะประกอบไปด้วยอย่างเช่นเราเล่นตาราง ห้าคูณห้า ก็จะมีสีทั้งหมด ห้า สี ตาราง หกคูณหก ก็มีสีทั้งหมด หก สีนะครับ ซึ่งอย่าง
อินกดลูกศรขึ้น
เราจะต้องเรียงไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนทำยังไงก็ได้ให้สีนั้นเรียงกันอย่างน้อย สาม สีติดกัน แดงแดงแดง เขียวเขียวเขียว วิธีการนะครับ ถ้าเราต้องการสลับจากสีหนึ่งมาให้มันติดกันก็ใช้ enter enter ครั้งที่หนึ่งจะเป็นการเลือกสีที่หนึ่ง แล้วก็เลื่อนไปยังสีที่ต้องการสลับ ซึ่งต้องอยู่ติดกันเท่านั้นนะครับ ติดกันในที่นี้หมายถึงติดกันทางซ้าย ติดกันทางขวา ติดกันทั้งบน ติดกันทั้งล่างเนี่ย ก็คือพอเลื่อนอย่างเช่นเราต้องการกด enter ปุ๊บอยากจะเลื่อนสลับสีกับสีที่อยู่ข้างบนเลื่อนขึ้นทีนึง อย่างเช่นเราอยู่แดง เราอยากจะสลับกับฟ้าข้างบน เราเลื่อนขึ้นเจอฟ้าแล้วกด enter ทีที่สอง ก็จะเป็นการสลับที่กัน เมื่อสลับแล้วสีเรียงกันได้ สาม อันในสามอันติดกันไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน เขาก็จะระเบิดตุ้มทันทีนะครับผม แล้วก็เขาก็จะตัวที่เหลือมันก็จะไหลลงมาทดแทน ซึ่งมันก็จะเก็บสะสมคะแนนไปเรื่อยๆ แต่ละด่านก็จะมีคะแนนกำหนดไว้ว่าเท่าไหร่ถึงจะผ่านด่าน แล้วก็ถ้ามีการเรียงได้แต่ละอันก็จะมีโบนัสเพิ่มเวลาให้ไปด้วยนะครับ และเสียงซาวถ้าได้ยินเสียงหัวใจเมื่อไหร่แสดงว่าคุณเหลือ สิบ วินาทีสุดท้ายนะครับ ถ้าทำไม่ทันก็ game over นะครับมีทั้งหมด สิบ ด่าน โอเค
เกมนี้ทำมาสำหรับผู้ใช้งาน เอ็น วี ดี เอ โคนเลือกโหมดสำหรับเล่นได้ทันที
ก็สามารถที่จะเลือกโหมดเล่นได้ทันทีนะครับอ่ะวิธีการเลือกเมื่อกี้ Enter หรือ Space Bar ในการเลือกเพื่อสลับได้นะครับ ถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะบอกว่าซาวไหนคืออะไรเนาะ
Button ห้า เอฟ ห้า
อ่ะก็เนี่ยครับเลื่อนลงมาก็จะมีห้าคูณห้า
Button หก เอฟ หก
หก เอ็กซ์ หก หรือหกคูณหกอ่าก็อยากจะเล่นแบบตารางแบบ ห้า ช่องคูณห้าช่อง หรือ หก ช่องคูณหก ช่องเล่นได้เลยนะครับ เกมนี้ใครเคยเล่นเกมเรียงเพชรที่เคยมีอยู่บน iPhone และ Android ก็คือเกมลักษณะเดียวกันนะครับ แต่อันนี้ทำมาบนคอมพิวเตอร์ให้ได้สนุก แล้วก็เล่นอยู่ที่บ้านไปด้วยกันนะครับอ่ะผมลองเล่นตาราง
Button หกเอฟ หก
หกคูณหกอ่ะมีทั้งหมดตอนนี้มี สอง โหมดนะครับอ่ะผม Enter เริ่ม
Sound Jewels colon for N V D A document
อันนี้ อ่าเริ่มได้เขาบอก let's go นะครับแล้วเราก็เนี่ย
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สองน้ำเงินแถว
เราจะอยู่ช่องซ้ายมือสุดเลยก็คือ
น้ำเงินน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง section น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สอง
น้ำเงิน อ่า
section
อันนี้ผมแถวหนึ่งคอลัมน์สองก็น้ำเงินเหมือนกันอีก อันนี้ติดกันสองอันแล้วนะ เลื่อนขวา
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม section
อ้าวน้ำเงินน้ำเงินเขียวไม่ไม่ไม่ตรงแล้ว ถ้าเราเลื่อนขวาอีก
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สี่ section
แดง แต่ถ้าอย่างเช่นผมอยู่ที่
เขียวน้ำเงินน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง section น้ำเงินแถวหนึ่งเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม
น้ำเนี่ยเราเลื่อนซ้ายเลื่อนขวา เขียวเอ๊ะใต้เขียวล่ะ
section น้ำเงินแถวสองคอลัมน์สาม
นี่
section
ใต้เขียวคือน้ำเงิน แต่ถ้าเราอยากจะสลับน้ำเงินขึ้นไปอยู่แทนเขียว มันก็จะทำให้สองช่องแรกในตรงเนี้ย
เขียวน้ำเงินน้ำเงินแถวหนึ่งน้ำเงินเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม section
น้ำเงินน้ำเงินเขียว เนี่ย ใต้เขียวคือน้ำเงิน เราอยากจะเอาน้ำเงินขึ้นมาแทนที่เขียวเพื่อทำให้เขาครบสามอันเนี่ยเราก็ จะอยู่ที่เขียวก็ได้ หรืออยู่ที่
น้ำเงินแถวสองคอลัมน์
น้ำเงินก็ได้ แล้ว enter ทีที่หนึ่ง เขาจะเป็นการเลือกแล้วกดลูกศรขึ้น
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม section
อีกทีเขาจะสลับ
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สามช่องว่างน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สาม section
เนี่ย อ่า อันนี้คือ อันนี้คือได้เวลาเพิ่มแล้วก็ได้คะแนนด้วย แต่เมื่อกี้มันจะหมดเวลาแล้วเพราะผมอธิบาย แต่ถ้าเราเลือก
เขียวแถวหนึ่ง
อ่ะ กด enter ที่เขียวแล้ว
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์
น้ำเงิน แล้วกด enter แล้วเป็นเสียงแบบนี้
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม heading level หนึ่งจอ
อ่ะ เอาหมดเวลาพอดี ยังอธิบายไม่จบเลย game over ไปแล้ว แล้วเขาก็จะบอกว่า
button กลับ heading level หนึ่งจอแค่ด่านหนึ่งลองฝีมือกันใหม่ได้นะคะแนนรวมคนหนึ่งร้อยหกสิบห้าคะแนน
ได้ หนึ่งร้อยหกสิบห้า คะแนน ซึ่งผมตั้งไว้ว่าต้องถึง สองร้อย คะแนนถึงจะผ่านด่านที่หนึ่งนะครับ แล้วด่านต่อๆไปคะแนนก็ต้องสูงขึ้นตามไปด้วย แล้วเวลาก็จะลดลงด้วย แต่ทุกๆครั้งที่คุณเรียงได้ก็จะได้เพิ่มโบนัสเวลา และถ้าเรียงได้เยอะโบนัสก็จะเหมือนมันมันจะมีเขาเรียก combo ก็คือเพชรมันหรือสีอ่ะมันจะเรียงแล้วมันก็มีการระเบิดต่อเนื่อง เพราะว่ามันมีการหล่นลงมาของที่เราระเบิดไปมาแทนที่ แล้วมันถ้ามันไปโดนการเรียงครบสามมันก็จะระเบิดซ้ำระเบิดซ้ำไปเรื่อยๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองให้ใหม่
จะลองอีกรอบ heading จะลองอีกรอบหรือจะเปลี่ยนโหมดเลือกได้เลย
เนี่ยตรงพอพอเข้ามาเนี้ยถ้าคุณแพ้นะครับ ก็จะมีสองตัวเลือกให้คุณ
button เล่นใหม่อีกครั้ง
เล่นใหม่อีกครั้งกับ
button กลับไปเลือกโหมดใหม่
เนี่ยลูกศรลงมากลับไปเลือกโหมดใหม่ว่าจะเล่นตารางแบบห้าคูณห้าหรือหกคูณหกถ้าคุณจะเล่นใหม่อีกครั้งก็มาที่ปุ่ม
button เล่นใหม่อีกครั้ง
เล่นใหม่อีกครั้ง enter ไปครับ
Application Table แดง
เนี่ยอันนี้คือดนตรีอ่ะ let's go คือเริ่มนะครับ
น้ำเงินแดงแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง section
เนี่ยแดงอันนี้ผมลูกศรลงเขียว
เขียวแถวสองเขียวแถวสามคอลัมน์หนึ่ง section
อ่า อันนี้ผมเลื่อนแบบแนวแนวตั้งนะครับเป็นเขียวเขียวแบบแนวตั้งเลื่อนลง
น้ำเงินแถวสี่คอลัมน์หนึ่ง sec เขียวแถวห้าคอลัมน์หนึ่ง
น้ำเงินเลื่อนลง นี่
section
อ่าเขียวเขียวน้ำเงินเขียวแสดงว่าน้ำเงินกับเขียวถ้าเราสลับกันมันก็จะอ่าเรียงครบสาม
น้ำเงินแถวสี่คอ
อ่าผมก็กด enter ที่น้ำเงินแล้วก็เลื่อนลงมาที่เขียว
เขียวแถวห้าคอลัมน์หนึ่ง
อ่าต้องต้องเลื่อนในตัวที่ติดกันเท่านั้นนะครับแล้ว enter ปึ้ง
น้ำเงินแถวห้าคอลัมน์หนึ่งน้ำเงินแถวห้าคอลัมน์หนึ่ง
อ่า อย่างเงี้ยเขาก็จะระเบิดสีที่ติดกันสามอันแล้วก็มีการไหลตัวที่อยู่เดิมลงมาพร้อมกับตัวใหม่เพิ่มเข้ามาด้วยอ่ะเดี๋ยวผมลองเลื่อนขวามั่งคือจริงอันนี้เหมือนตารางเลยนะครับที่เราสามารถเลื่อนขึ้นลงซ้ายขวาต้องจำดีๆว่าแต่ละช่องเรียงยังไงเนี่ยแดง
แดงแถวห้าคอแดงแถวห้าคอลัมน์สาม
อ่ะ
sec แดงน้ำเงินแถวห้าคอลัมน์หนึ่ง section
เนี่ยแดง น้ำเงินคือแถวห้าคอลัมน์หนึ่งแดงแดงอ้าวแดงแดงติดกันสองอันขวาสิ
แดงแถวห้าคอลัมน์แดงแถวห้าคอลัมน์ น้ำเงินแถวห้าคอลัมน์เขียวแถวห้าน้ำเงินแดงแถวสี่คอลัมน์
น้ำเงิน อ๋อ อ้าวนี่ไงแดงแดงแดง
น้ำเงินแถวห้าคอลัมน์แดงแถวห้าคอลัมน์สี่แดง
จะใกล้ละ อ้าวนี่ได้ combo combo combo
heading level หนึ่งด่านที่หนึ่งผ่านแล้วคุณได้ห้าร้อยเจ็ดสิบคะแนนเตรียมตัว
เมื่อกี้โชคดีนะครับ เมื่อกี้พอเราทำเมื่อกี้เสร็จแล้วสีที่ไหลลงมามันดัน combo นะครับ combo ปุ๊บเราได้คะแนนสองเท่าและผ่านด่านแบบเมื่อกี้นี่คือเรามาด่านที่สองแล้ว
น้ำเงินแถวหนึ่งเหลืองแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง section
เนี่ย แล้วก็เริ่มเล่นต่อ แต่ถ้า เราอยู่ที่น้ำเงินตัวนี้แล้วผมกด
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สอง section
enter เลือกแล้วเราดันไม่ไม่สลับกับตัวที่อยู่ติดกันบนล่างซ้ายขวาอย่างเช่นถ้าเราขวาไปทีนึง
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม section
แล้วขวาไปอีกทีนึง
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สี่
อ่า ไปไปสลับแบบข้ามที่สีไม่ติดกันแล้วไป enter อ่าโดนตีมือนะครับแล้วสีมันจะถูกสวิตช์กลับไปที่เดิมเลยหรือ
เขียวน้ำเงินแถวหนึ่ง
ผมอยู่ที่น้ำเงิน enter แล้วเลื่อนลูกศรขวามา
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สาม sec
เขียวแล้ว enter เมื่อสลับแล้วไม่ทำให้เกิดการเรียงครบ สาม อัน หรือ สี่ อัน คือการเรียงเนี่ย
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สามน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สาม
เนี่ยจะมีดังปุ๊บปุ๊บ อ่า อ่า อันนี้หมายถึง สิบ วินาทีเมื่อกี้ คือถ้าสลับแล้วสีมันเรียงไม่ได้ มันจะมีบุ๊บบุ๊บนะครับ เหมือนสีสีมันแวบกลับไป คือไม่สำเร็จ อ่ะเนี่ย อันนี้หมดหมดเวลาแล้ว
เฮดเลเวลหนึ่งจอ
เขาก็จะบอกว่า
บัตเฮดดิเลเวลหนึ่งจอแค่ด่านสองลองฝีมือกันใหม่ได้นะ
อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเล่นแบบจริงจังให้ดูนะครับ
จะลองอีกรอบบัตทเล่นใหม่อีกครั้ง
ไปที่เล่นใหม่อีกครั้ง คราวนี้เล่นใหม่นะครับ ผมตั้งให้เพื่อนๆเล่นง่ายนะครับ คือถ้าใครเข้าใจหลักการของเกมว่าเรียงอย่างน้อย สาม สีติดกัน ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอน ใช้ลูกศรขึ้นลงซ้ายขวา และถ้าต้องการเลือกตัวที่ หนึ่ง Enter แล้วเลื่อนไปอยู่ที่ตัวที่ติดกัน ไม่ว่าจะเป็นบนล่างซ้ายขวาและ Enter อีกทีเท่ากับการสลับ Enter หรือ Space Bar คือค่าเดียวกันนะครับ อ่ะ
จะลองบัตทเล่นใหม่อีกครั้ง
ลองดูนะครับ เดี๋ยวดูซิว่ารอบนี้ผมจะไปที่ได้กี่ด่านกันครับ
แอปพลิเคชัน
อ่ะ พร้อมไหม ไป
แดงเขียวแดงน้ำเงินแถวน้ำเงินแถวแดงน้ำเงินแถวสองคอลัมน์แดงแถวหนึ่งคอน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์ห้าช่องว่างเขียวแถวเขียวแถวน้ำเงินแถวเขียวเขียวแดงเขียวแถวสองคอ
อ่ะนี่ เรียงปุ๊บ โอ้โหได้คอมโบทีหนึ่งด้วย อ่ะนี่นี่
แดงเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์หกช่องว่างน้ำเงินเฮดที่เลเวลหนึ่งด่านที่หนึ่งผ่านแล้วคุณได้เจ็ดร้อยสามสิบห้าคะแนนเตรียมตัวไป
อ่า ได้คอมโบ ไปด่านสองกัน
ด่านที่เหลืองเหลืองเหลืองแถวน้ำเงินแถวเขียวแถวน้ำเงินเหลืองแถว
เหลืองเหลือง อ่าอ้าว นี่ไง
น้ำเงินเหลืองแถวหนึ่งคอลัมน์สามช่องว่างเหลืองเหลืองน้ำเงินแถวหนึ่งเหลืองเหลืองแถวหนึ่งเขียวน้ำเงินแถวสองเขียวแดงแถวเขียวน้ำเงินน้ำเงินแถวแดงแถวสามแดงแดงแดงน้ำเงินแถวเหลืองน้ำเงินแดงน้ำเงินแถวแดง
ปุ๊บอ่าได้คอมโบทีหนึ่ง น้ำเงินเหลืองเหลือง น้ำเงินอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผม ผมเลื่อนขึ้นลงมั่วเลยนะครับ เหลืองอ่านี่ไงแดงไปสลับกับตัวนี้
น้ำเงินแถวห้าแดงแถวห้าคอลัมน์สามช่องว่างเหลืองแถว
อ่าอันนี้ อันนี้ไม่ได้คอมโบ
เหลืองแถวเหลืองแถวห้าคอลัมน์สามเซตเหลืองแดงแถวห้าเหลืองแถว
อ่านี่
แดงเหลืองแถวห้าคอลัมน์หนึ่งช่องว่างเฮดดิเลเวลหนึ่งด่านที่สองผ่านแล้วคุณได้สามร้อยสามสิบคะแนนวงเล็บเปิดรวมหนึ่งพันหกสิบห้าคะแนนวงเล็บปิดน้ำเงินแดงน้ำเงินน้ำเงินเหลืองน้ำเงินแถวเหลืองน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สี่ช่องเหลืองเขียวแดงแถว
ได้คอมโบ อ่า อ่านี่ แดง
เขียวเหลืองเขียวแถวหนึ่งเขียวแถวหนึ่งเขียวเหลืองแดงแถวสองคอเหลืองเขียว
อ่าเขียวเขียวอ่าไม่ใช่ อ่านี่นี่
เหลืองเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สามช่องเขียวแถวหนึ่งคอเหลืองแถวหนึ่งเหลืองแดงน้ำเงินแถวแดงเขียวแถวสามแดงน้ำเงินแดงแถวเขียวแถวหกแดงแถวน้ำเงินแดงแถวเขียวแถวหกคอลัมน์แดงแดงแดงเขียวแดง
โอ้ได้คอมโบ ได้คอมโบ อ่าเดี๋ยวนะหายากแล้ว อ่านี่ เอาแดงลงมาตัวนี้
เขียวแถวหกแดงแถวหกคอลัมน์สองช่องว่างเขียวแถวหก
ต้องทำความเข้าใจกับ กับตาราง หกคูณหกห้าคูณห้าด้วยเนาะอันเนี้ย
น้ำเงินแถวแดงแดงแถวเหลืองเขียวแถวเหลืองเขียวเหลืองเหลืองแถวเหลืองแดงแดงแถวห้าคอเขียวแถวเหลืองเขียวแถวเหลืองเหลืองแถวเหลืองเหลืองเขียวเขียวเขียวแดงเขียวเหลืองแถว
โอ้ยากแล้ว อ๋อ นี่นี่นี่
เขียวเหลืองแถวสองคอลัมน์สี่ช่องว่างเฮดดิเลเวลหนึ่งด่านที่สามผ่านแล้วคุณได้สี่ร้อยสามสิบห้าคะแนนวงเล็บเปิดรวมหนึ่งพันห้าร้อยคะแนนวงเล็บปิดเตรียม
อ่า อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวสาธิตว่าอย่างเช่น
แดงเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งแดงเหลืองแถวหนึ่งเขียวเหลืองแดงแถวเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่งแดงเหลืองแถวหนึ่งแดงเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์
เขียวแดงเหลือง เนี่ย ถ้าเกิดเราเอา เนี่ย ช่องช่องแถว แถวหนึ่ง คอลัมน์หนึ่ง
แดงแถวหนึ่งคอลัมน์สอง section
เนี่ย
แดงแถวเขียวแถวหนึ่งคอลัมน์
เนี่ยเอาเขียวสลับกับแดง
แดงแถวหนึ่ง
แล้วถ้าเขาสี สีเขาเรียงไม่ ไม่ได้นะครับ จะเป็นเสียงแบบนี้
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สอง
เนี่ยเขาจะดังบึ้ง บึ้ง ก็คือพอสลับแล้วมันเรียงไม่ได้ มันก็จะถูกสวิตช์กลับทันทีนะครับ
เหลืองแถวเขียวแถวน้ำเงินแถวน้ำเงิน
เนี่ย
น้ำเงินแถวหนึ่งคอน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์หก section
น้ำเงินอันนี้น้ำเงินอยู่ หนึ่งคอลัมน์หก
น้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์ห้า section
หนึ่งคอลัมน์ห้า
เขียวแถวหนึ่งคอลัมน์สี่ sec น้ำเงินแถวสองคอลัมน์สี่ section
อ่านี่ไง อ่า คือ
เขียวแถวน้ำเงินแถว
คือใต้เขียวเนี่ยเอาน้ำเงินขึ้นมาที่เขียว
เขียวแถวหนึ่งคอน้ำเงินแถวหนึ่งคอลัมน์สี่ช่องว่างน้ำเงินแถวหนึ่ง
อ่าเราก็จะได้โบนัสเพิ่ม เวลาก็จะลด เอ่อ เพิ่มขึ้นมา
เขียวเขียวเหลืองน้ำเงินแถวเหลืองเหลืองเหลืองน้ำเงินแถวสีเหลืองเขียวเขียวน้ำเงินเหลืองน้ำเงินเหลืองแถวหนึ่ง
เขียว เขียว อ้าวไม่ใช่อ่ะ อ้าว
heading button กอไก่
แพ้เลยอ่ะเพื่อนๆ
Heading button กลับเม heading level หนึ่งจอแค่ด่านสี่ลองฝีมือกันใหม่ได้นะคะแนนรวมโคนหนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้าคะแนน
อ่า พันห้าร้อยสี่สิบห้า คะแนน จบเกมจะไปที่ เอ่อ เลเวล สิบ หรือด่านที่ สิบ นะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่ชุมชน Game for All ทางทีมงาน หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ทำมาให้เพื่อนๆได้เล่นกัน ก็นำไปฝึกเป็นเกมที่ฝึกความจำแล้วก็ทำให้ เอ่อ เขาเรียกว่าลับสมองให้ฝึกในส่วนของการจำไว้แต่ละช่องนะครับ ว่าสีนั้นอยู่ตำแหน่งนั้น สีนี้อยู่ตำแหน่งนี้ แต่คุณต้องเรียงกันให้ได้สามสี อ่ะ สาม สีเดียวกัน สาม อันติดกัน อ่า คือแถวหนึ่งคอลัมน์หนึ่ง แถวสอง แถวหนึ่งคอลัมน์สอง แถวหนึ่งคอลัมน์สาม เนี่ย ให้มันติดกันให้ได้ คือคุณเรียงสามอันคะแนนก็ได้เท่าหนึ่ง แต่ถ้าได้สี่ ได้ห้า คะแนนก็จะเบิ้ลไปอีก หรือถ้ามันเรียงได้สาม แล้วมันไป combo combo ต่อ คะแนนก็จะได้สูงขึ้นไปอีก รวมถึงโบนัสเวลาก็จะได้เพิ่มนะครับ เพราะว่าโบนัสเวลามันจะมีผลต่อคะแนนด้วย รวมถึงการผ่านด่านด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณได้ยินเสียงหัวใจเต้นเมื่อไหร่ แสดงว่าคุณเหลือ สิบ วินาทีสุดท้าย แต่ถ้าคุณมีการเพิ่มเพิ่มโบนัสเวลาไป เวลาเสียงหัวใจเต้นเสร็จบางครั้งมัน มันยังเล่นต่อได้นะ เพราะคุณไปเพิ่มโบนัสเวลานะครับผม และแต่ว่าถ้าได้ยินเสียง game over เมื่อไหร่ แสดงว่าจบเกม แต่ว่าถ้าได้ยินเสียง level complete คุณก็ไปด่านต่อไปได้ แสดงว่าคุณทำได้ทัน แต่ถ้าคุณได้ยินคำว่า mission complete แสดงว่าคุณจบ สิบ ด่านนะครับ ใครจบ สิบ ด่านบอกกันด้วยครับ เพราะตัวผมเองผมเล่นไปจบได้แค่ด่าน หก เท่านั้นนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกม Sound Jewels ที่นำมาฝากกันกับชุมชน Game for All หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus กันครับ สวัสดีครับ
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที